สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้บอกเลยว่าผมเดินทางมาไกลแล้วก็ไม่เสียเปล่ากับการเดินทางผมมีลูกวัวตัวหนึ่งที่ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกมาได้ขนาดนี้พ่อมันระดับตำนานเลย คือพ่อมันใครๆก็รู้จักแล้วก็ชอบมากส่วนลูก โอเคธรรมดาที่เห็นมานี่ขาวสวยธรรมดาแต่พอมาเห็นตัวนี้เฮ้ยมันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาต้องพาพี่น้องเกษตรกรรู้จักสักหน่อยนี่เจ้าของเขาคนนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ อัน คุณ อ้าวคุณพี่เนาะเจ้าของวัวตัวนี้บอก
ครับ
ว่าที่โทษขึ้นไปได้ว่าคักแท้เอาเดี๋ยวแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรจะรู้จักเอาอันซื้อยังก่อนครับ
ผม ชื่อสอนนารายณ์สำราญญาติครับ
เนาะโอ
ครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ
้
ครับ
หนองบัวระเวชัยภูมิมันบานเอียงตรงนี้ครับถ้าพี่น้องจะเขาเบิ้ง
บ้าน หนองบัวน้อยครับ
ข้างบนน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหนองบัวน้อย
เบอร์โทรได้เบอร์โทร
0848285015 ครับ
จำไว้ให้ดีเบอร์นี้โดยเฉพาะคนที่บอกว่าให้ผมตามหาบัวสายต่างให้หน่อยจำให้ดีตัวนี้เดี๋ยวสิภาพปลาซื้อ <laughs> เราก็สิมักครั้งที่เรา ซื้อกับยาวซื้อสอนอะไรเนาะ
ครับ
พี่สอนอะไรนะครับกับบัวตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่ Facebook เอาไว้ให้ Facebook ก็ชื่อเดียวกันสอนอะไรกับเบอร์โทร
ครับ ครับ
เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับใต้วิดีโอส่วน ตอนนี้มาขอ สมบักตัวนี้สักหน่อยก่อนนะลูกบูสองบ่
ครับ ลูกบัวสอง
ได้ยิบหลอดพิษบ่โอ้ย
บ่หมอแจ็ครับประกัน
โอ้ มันกี่เดือนแล้วนี่กี่เดือนแล้วนี่พี่สอนอะไร
มันเกิดวันที่3 สิงหา
3 สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเอ้า 4 เดือนเท่านี้
4 เดือน ครับ
มันสีอย่างเกิดมาที่แรก
ปีนี้แหละครับ
สีออก
แบบนี้เลย แบบแม่เขาเลย
เกาลักดำดำเทาเทาสีอินทรีทองนะนี่
ครับ ครับ
เนาะสีทองดีสีหนึ่งอุบลประมาณนั้นน่ะ มันซื้อยังบ่นี่
ยังไม่มีซื้อครับ
ว้ายมันไม่ซื้อ
ถ้ามีเจ้าของก็เอาไปตั้งซื้อเอาเลย
โอ้ แสดงว่า เปิดตัวเปิดใจเลยว่าให้เจ้าของใหม่ได้
ปีใหม่
ปีใหม่มาจับมาเลย
ครบ5 เดือนปล่อย
ปล่อยแต่ว่าตอนนี้ยังกินนมอยู่
ครับ
โอ้ตัวนี้ คือผม มั่นใจว่าตัวนี้คือบูสองคือนี่แหละนี่ตรงนี้หน้ามัน หน้ารอได้นี่พี่สอนอะไรหน้ารอเราทรงหูเดี่ยงทรงนี่เลย
ครับ
แม่มันอยู่ข้างในเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูแม่แต่ว่าเดี๋ยวดูไอ้โจนี้ซื้อยังไม่มีมาดิ โอ้ ตำนงตรงนี้ไม่มีเลยนะ
บ่มีครับบ่มี
แล้วพิกเมนต์เข้มมากเลย ดูทรงตัวมันว่ากระดูกมันดีเลยเนาะ น้ำเสียไปได้มาจากไหนครับเนี่ยนะ
หมอแจ็คครับ
อ๋อหมอจะเราเก็บไว้อยู่ดอกแสดงว่าละได้มาตั้งแต่ชุด
เบิดแล้ว
บ่
เบิดแล้ว
ว่าย
ผมเอามา3 หลอดเบิดเลย
โอ้3 หลอด
ครับ
ใส่กี่หลอดแล้ว
ใส่เบิดทั้ง3 หลอด3 ตัวนะ
กับตัวนู้นอีก
ตัวนึงไปอยู่จังหวัดกาญนะครับ ของบูสอง
ว้า
ครับ ตัวนั้นสายแม่สายโฮโต้
3ตัว ตัวนั้นไปแล้ว
ไปแล้ว
อยู่นี่2
อยู่นี่2
แต่ ตอนนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวผู้นี้ก่อนโอ้
ครับ ครับ
5-4 เดือนโอ้ไข่ดำปึ๊ดเลยนั่น คือมันเป็น pigment เข้มๆเลยสีแบบ สีทองดีสีทองโอ้เจ้าไปได้แนวคิดมาได้ไหนนี่
ก็ ความมักเนาะ
บอกความมักเนี่ยแหละที่แนวคิดปล่อยไปหาเมียก็ได้ไปเบิ่งเมียน้ำสันเอาความมักที่ไหน อยากได้นี่แหละที่
ครับ
โอ้สอง โอ้เดี๋ยวดูกระปี้กระเป๋านี่แม่ใช่ไหมครับนี่
ครับแม่ครับ
แม่ซื้อยังกับแม่ โอ้สีแม่
แม่คือไอ้นั่นครับ ไอ้ แม่มันสาย หนึ่งอุบล หนึ่งอุบลบวกมิตรภาพนะครับ
นึกบนมิตรภาพบ่
ครับ
อ๋อพี่ถึงว่านั่นผมว่าที่ล่ะว่าสีคือหนึ่งอุบลแท้สีคือท้องดีแม่มันหนึ่งอุบลใช่ไหม
ครับ
นี่กับพอมาใส่บูสองผู้ไหนแนะนำให้พี่สนอะไรใส่นี่ใส่บูสองนี่
มัดครับ
มักบูสองตัวมันเลยที
แล้วอีกประการนึงก็คือหมอแจ็คเป็นแรงกระตุ้นว่าเอาสายตาใส่
อ๋อ อ๋อนั่นไงนั่นไงเรามีที่เล่นแล้ว แต่ผมจะวิเคราะห์ฟังแต่ว่าเดี๋ยวสอแล้วจะมากันเพราะว่าข่อยกันเห็นกันเอ้ยมันดีใจเนาะหัวเป็นหัวขาวหูอยู่บ่
รู้ครับ
เนี่ยเขาก็เลยหัวแดงแล้วแถวนี้
เพราะว่าหัวขาวผมกับมีแล้วผมก็เลยใส่บูสองกันอีกแม่นึงครับมีอีกแม่นึง
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้นี่สมใจไหมนี่ได้ออกมาขีดบดนี่
ตัวนี้ บ่ถือปานใด
บ่มักสีนี่บ่
ผมมักสีขาว
อ๋อมักสีขาวบ่
ครับ
ว่าไอ้พี่น้องเกษตรกรสั้นแสดงว่าสิให้ราคาบ่แพงปานใดเราบ่มัก
ก็บ่แพงหรอกครับราคาเกษตรกรนะครับครับ
อีนี่บ่ หลักหมื่นนี่ล่ะติ
ครับหลักหมื่นนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมไม่ได้บ่ประมาณกี่หมื่นนี่ตั้งแต่ผู้ใดอยากเข้ามา
ประมาณ 50ประมาณนี้ครับ
50,000นี่นะ
ครับ
ว้ย โอ้พี่ คือพี่น้องเกษตรกรคืออย่างนี้คือบางคนเนี่ยหลายคนเนี่ย อาจจะชอบรู้สึกเหมือนผมแหละทุกอย่างชอบหมดเลยเนี่ยอาจ จะวงเรื่องหูเนาะแต่ว่าพี่สอนอะไรพี่น้องเกษตรกรครับวัวตัวนี้ไม่ต้องห่วงสายนี้หูมา ผมบอกเลยว่าหูมาจริงๆเพราะว่าบูสองเองเนี่ยเล็กๆก็หูก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่พอโตมันโคตรเลยอะ แล้วแม่มันก็เกรดประมาณนี้ด้วยนะ นี่เลยนี่
ผมว่าจะเป็นง้อสายเก้าแล้วครับผมเดียว
จะมาหัวสายขาวบ่
ครับ
โอ
สายไม่ไหม้ก็
แต่หน้ามันหล่อนะ
ถ้าได้สายเก้าแล้วก็เอาสายไหม้มาผสมมันไม่ค่อยครับไม่ค่อยมีตัวเหล่นไป
อ๋อ นี่แสดงว่าพัฒนาอยู่ทงอีหลีนะครับนี่พัฒนาอยู่ทงนี่ แบบพัฒนาอีหลีตัวนี้ มักเฮ็ดอีหลีตัวนี้ มักผสมอีหลีตัวนี้ แต่กี้มันมีหลายตัวอยู่บ่นี่เห็นขอกขึ้นใหญ่อยู่เลย
แต่ก่อนผมก็เลี้ยง3-4แม่แต่ที่นี่มันก็เลย บ่ไหวครับเจ้าของคนเดียวแม่บ้านเราก็ขับรถบ่เป็นเนาะ
อ๋อ แมน
ภาระก็ตกอยู่กับผมคนเดียวผมก็ไปบ่ไหว
โอ้แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่สอนอะไรเลยเนี่ยยังอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ไว้ดูดิแล้วได้ของดีแล้วนี่ คือเดี๋ยวอย่างที่บอกจะพาดูเลยวัวตัวนี้ทำไมถึงน่าสนกับราคา50,000นี่ถูกมากเลยนะนี่ เพราะอะไรหนึ่งผมเห็นพันธุกรรมแม่เนาะแม่นี่ชัดเจนเลยอยู่กับพี่สอนอะไรดิสองตัวเขาเองเป็นลูก บูสองซึ่งบูสองนี่น้ำเชื้อหายากบน้ำเชื้อทุนละพันเอ้ยหลอดละพันตัวนั้น
3,000นะครับ
ที่ได้มานี่3,000
ครับ
โอ้แต่ว่าตอนเขายังไม่ตายมันหลอดละพันเนาะ
ครับ
เจ้าได้มาตอนมันแพงแล้วมันตายแล้วโอ้ นี่ ไม่มีตำหนิเลยบ่นี่พี่สอนอะไร
ไม่มีครับ
นี่ดูข้อคงข้อขา สีเสือนี่ หน้ารอเลยอะไข่ดำก็เลยเนาะ
ครับ
เฮ้วัวตัวนี้จะเป็นลูกบูสองที่แบบ สีไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ ดูดิ โอ้ ออกมาที่ไหนมันก็สีดีป่ะครับ
สีนี่แหละครับ
สีกระต่ายหมอสีบ่ใต้หมอดำๆออกแดงๆสนิมสิเหรอดิ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยวัวอย่างเงี้ยมันจะสร้างสายต่างมาให้ลูก แดงได้สวยมากเลยนี่ แม่มันก็ดีเลยเนาะแม่ก็ถือว่าเลือด โอ้เลือดลอยกระคักเลยเหรอครับนี่ โอ้ เฮ็ดจังไหนซะเลยนะครับเขา50,000เข้ามาเอาไปอีดีนี่
คำว่าเอากับขายนะครับ
เนาะ
เพราะว่ามันถ้าขายแพงกับผู้ไปตัวก็จะไปจังได
ถูกต้องเสียงก็มองตามความเป็นจริงเลย
ครับ
ขันแสนกว่ามันก็ไปยากเนาะ
โอ้มันไปยากครับ
แต่50,000นี่เลี้ยงเฉพาะเนื้อนี่2 ปีก็คุ้มนะครับพี่สอนอะไรนี่
กับบ่รู้อะครับเพราะสเต็ปของผมมันก็อยู่ระดับนี้แหละเกษตรกร
อ๋อเราก็จะสร้างออกไปใช่ไหม
ครับ สร้างออกไป
ก่อนหน้านี้ก็ไปเมืองกาญจน์ตัวหนึ่งลูกบัวสอง
ครับ
นี่คือการตั้งมั่นเลี้ยงจนได้ดีดูดิตัวนี้ อ๋อแม่นี่เป็นแม่ลูกคอกบอกคือแม่มาสิ
แม่นี่เอามาจาก บ้านข่าวบ้านเข้า
เอามาจากบ้านเข้า
ครับ
แม่ก็เป็นลักษณะสีนี้เลยก็บ่ได้ตีบ่
สีนี่
ก็บ่ได้ตีดิบ่ได้เด่นแดงบ่
บ่
อ๋อนี่คือนักพัฒนาจริงๆแล้วเราอยากใส่บูสอนนี่อยากได้สีอย่างก็ว่าที่แรก
มันบูสองหน่อยเนาะ หนึ่งหน้าโค้งสร้าง เราใบมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เมนครับเมนเนี่ยไปใบ
ๆอันนี้ใบเขาไปบ่หยุดแค่นี้มันจะลงไปเรื่อยๆ
โอ้เจ้าได้กำไรคือเจ้าได้โบดเนาะ ได้ขีดโบดนี่คือกำไรเลยครับนี่บูสองถ้าสีขาวนี่เสมอตัว
ครับ
ชัวร์อยู่แล้วใช่ไหมสีขาวแต่ว่าพอได้โบดดูดิโอ้ แต่ว่าขายหลีอยู่เนาะ
ขายครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรเลยดิพี่ตอนแรกบอกแล้วขายนี่
ราคานี่แหละครับ
เนาะราคาคือตั้งไว้ 50,000จะใช้ค่าน้ำมันจะดีหรอกเนาะ
ครับ ก็ สุดแค่นี้นั่นเพื่อน เอากันเอา
แมนคุยกันเอา
ก็คือว่าตัวนี้ครบ5 เดือนวันที่3 มกรา
วันที่ 3 มกราคมก็จะ5 เดือน
ครับปล่อย ผู้ใดมาก่อนก็ได้
โอ้
เอาของสั้น
ใช่พี่น้องเกษตรกร
เปิดโอกาสให้
ผมบอกแล้วจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมันซุ่มแล้วก็สร้างวัวดีเยอะหลายตัววัวดังๆตอนนี้ที่ยืนอยู่ระดับแถวแนวหน้านี่มาจากแถบนี่แหละครับชัยภูมินี่แหละบอกไว้เลยวัวแดงๆสวยๆนี่กับตัวนี้พอได้ ราคา50,000แต่มันไม่มีตำหนิเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยผมชอบตรงวัวที่ไม่มีตำหนิดูดิพวกไหล่หน้าพวกขาอะไรมันเนี่ย โอ้ยอันนี้เล่นได้ครับอันนี้บอกตรงๆเลยว่าเล่นได้ใครที่เล่นพอพันธุ์
ครับ
นี่ เดี๋ยว ช่องทางติดต่อใส่ไว้ให้นะครับใครอยากเล่นวัวราคาถูก แต่ได้ของ ไฮโซนะ สายเลือดไฮโซนะตัวนี้พันธุกรรมรูปแบบนี่ไฮโซนะนี่บอกไปเลยได้ครับนี่พี่สอนอะไรนี่ โอ้แต่ว่าหน้าตามันไม่ต้องห่วงเลยนะ หน้าจังไงก็มา หัวมันนี่ดูให้ดูหัวบกเลยครับหัวตัวนี้เอาไปฝึกจังหน่อยเนาะ
ครับ
เอาไปลงสนามคือลงสนามนี่อาจจะสู้เขาไม่ได้เนาะพี่สอนอะไรเนาะแต่ว่าถ้าขายน้ำเชื้อตัวนี้ได้ลุ้นนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะมันมีจุดขายอย่างที่ผมบอก ลูกบูสองอะ แล้วชัดเจนด้วยดูดิ โครงสร้างพันธุกรรมเนี่ยเอาพี่สอนอะไรฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเพื่อผู้ใดใส่เอามาเอาแท้
ก็ <coughs> ถ้า ผู้ใดมีความต้องการอีหลีกับมาครับมาคุยกันเบิ่ง
เนาะ
ครับราคาก็เปิดไว้ตามนั่นแหละ มีการซื้อขายกับมีการต่อรองกันเนาะ
เน้น
ถ้าจะเลี้ยงนี่ดีน่ะอย่าไปเลี้ยงหลายครับ ให้เขาเน้นคุณภาพอย่าไปเน้นปริมาณ นะครับผมเลี้ยงเนี่ยบ่แม่นว่าผมอยู่หวังกำไรหวังอย่างดอกความสุข
ความสุข
เอาง่ายๆ
50,000นี่ก็กำไรเลยเด้เนาะพูดถึงก็ได้มาเลยเนาะ โอ้ ก็ให้มาเลี้ยงน้ำกัน
ครับให้มาเลี้ยงน้ำกันเขาว่าเลี้ยงยากมันก็บ่ยากหรอกครับเลี้ยงหัวหูน่ะมันก็
บอก
นี่แหละให้กินจังซี่เล็กน้อยก็ออกย่างเล่น
อ๋อก็แลนอยู่ในธงนี่แหละดิ
ครับในบริเวณของเขาเนี่ย
โอ้
พอกินอิ่มเขาผม
นี่ดูสิละเอียดเพราะฉะนั้นถ้างั้นใครอยากได้นี่ มาตั้งซื้อเอาเนาะ
มาตั้งซื้อเอาครับ
นะพี่น้องเนาะมาตั้งซื้อเอา โอ้แต่ตัวนี้การันตีเลยว่ายังไงก็ใหญ่สวยครับดูแล้ว โอ้ จริงๆอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้อ้าวพี่สอนอะไรขอบคุณมากครับตัวนี้ขอให้ได้เจ้าของที่เขาอยากเป็นนักพัฒนาเหมือนเราจริงๆ
ครับ
ไป